แดกเสร็จนะฮะรัตนา นี่รอจ่ายตังค์ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือเปล่า ป้า
ลุกไม่ได้ด้วยติดติดติดหลังแข็ง
โอ้ย โอ้ย แดกเลี่ยมเชียมเลยป้านะ
มึงก็ยัดไปสิจริงนะ เดี๋ยวกูจะบอก เดี๋ยวไปบอกพระสงฆ์ที่วัดคนคนมันตายอยู่
ป้าใครจ่าย ผมถามว่าป้าใครจ่ายมื้อเนี้ย
จะมาถามทำไมล่ะ
ก็อยากรู้ว่าใครจ่ายไง
ไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านฉันเลยนะ
ไม่ชีวิตจริงจ่ายก็ต้องแดกเสร็จก็ต้องจ่ายตังค์
จ่ายของกูเอง
โอเค
โอเคนะ
ทุกคนเป็นพยานนะเขาจ่ายเองนะ
ไอ้ปากอย่างนี้ไม่ใช่คนบ้านฉันเลยนะ พ่อแม่ฉันน่ะพ่อสถานแม่สะอิ่งศักนินรัตดาวาสนาดานัยมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
เออแดกเร็วๆจะไปแล้วจ่ายเขาด้วย
ไม่ต้องมาพูดนะกูจะไปพูดกับพระสงฆ์ที่วัดเลยนะ
ตอนนี้น่าจะเผ็ดฮะกำลังซีดซีดปากอยู่เผ็ดแน่
ปากมึงอะไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะ
ไม่บอกเขาว่าไม่กินเห็ดเพราะว่าเขาปรุงนั่นไปแล้ว
เดี๋ยวกูจะสวดเยอะเลยนะพระสงฆ์อะ
ไม่หรอกพี่ เขาหงุดหงิดเวลาจะจ่ายตังค์มาเนี่ยตอนดานเขาอะ
เฮ้ยมึงอะสันดานไม่ใช่บ้านกูเลยนะ
ขออนุญาตนะคะ
ป้าเร็วๆแดกเร็วๆจะขึ้นรถแล้ว
ไม่กินแล้วนะ อิ่ม
ฮะ
แน่นท้องมากเลย
ไอ้อิ่มแล้วก็จ่ายตังค์เขาเลย
ให้เขาคิดเงินเลยป้าจ๋าเอาตังค์จ่ายเลย
มึงไม่ต้องมาพูดกันอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ เอ้า
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านกูเลยนะต้องศักนินรัตดาวาสนาดานัยมาโนรัตนาวัฒนาใสลุงพระสงฆ์เขาบอกเลยนะ
แล้วใครจะจ่ายอ่ะ
มึงมาพูดมากกันนะ เดี๋ยวจะไปคุยกับพระสงฆ์ให้เทศน์ในวัด
อ่าไม่ต้องจ่ายไม่ต้องเลี้ยงใครอ่ะ จ่ายของตัวเองพอพ่อจ๋า
เออ
พ่อจ๋าจ่ายของตัวเองพอ
จ่ายของตัวเองเลย
ไม่ต้องมาบัญชาการปากอย่างนี้หรอก
อ่าจ่ายของตัวเองพอไม่ต้องจ่ายให้ใคร
เดี๋ยวกูจะ
อ้าว
สวดชีวิตจริงเลยนะ
แดกต่อแล้วเมื่อกี้บอกว่าอิ่มแล้ว
มึงก็ยัดต่อสิ
อืม
เอาเมื่อกี้บอกอิ่มแล้ว
อืม
ไม่แค่หมูในถุงเดียวนะ
มึงอะปากดีกันนักนะกูจะสับไปคืน
อืมอืม
เอาเถอะสาม
เนี้ยนะพระสงฆ์
ก็ได้
สองถุง
สั่งมาหมดเลย
แล้วก็
แล้วก็
ไข่
ไอ้ข้อไข่
หนัง หนังแล้วก็ไอ้
ไข่
ทั้งหมดอะ
หนัง
สองลูก
สามถุง
ปลาทั้งหมดสามถุงอะ
ไข่สองลูก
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 เฮ้ยเมียกูลูกนะ
นั่นแหละสองลูก แล้วแคบหมู
ของของของอนนท์คิดต่างหากนะ
ผมไม่คิดนะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดก็
อันนั้นของ
โก
ของป้า
บังเกิด
เมื่อกี้โกเอา
รัตนานั่นร้อยห้าสิบนะ
ป้าร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบของป้าคนเดียวร้อยห้าสิบ
อืม
มึงนะพูดมากนะเนี่ยตายเร็วนะ
ไม่ได้พูดเจ้าของร้านเขาคิดราคาไม่เกี่ยวกับต๋องเลยต๋องไม่ได้พูดเลยนะ
ตองตองก็ให้ผมพูดอ่ะ
นั่นไงเขาพูดอย่างเงี้ยนะ
เอ้าของของ
เรานะชีวิตจริงอะพ่อพ่อสถานแม่สะอิ่ง
ป้าจ่ายตังค์อะไรมา
จากนินรัตดาวัฒนาดานัยมโนดพระสงฆ์พูดสับเลยนะคนที่ไม่ใช่เนี่ย
ของเราจ่ายเองนะเดี๋ยวของจ่ายของใครของมันนะ
ใช่
ใครกินใครจ่ายแล้วจ่ายเองนะ
พวกมึงก็ไม่ต้องนอนบ้านกู
มา
เดี๋ยวพี่โนดมา
ไม่ไม่ให้นอนบ้านแล้ว
พูดระยำอย่างนี้นะพระสงฆ์สับเลยอะ
ป้าจะจ่ายเขามาละ
ไม่ย่าจ่ายแล้วใช่ไหมโยจ่ายแล้วใช่ไหมบีจ่ายแล้วใช่ไหม
โอ้ย
อะพี่โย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 จ่ายตังค่าเตี๋ยว
หมอปลาจ่ายแล้ว
อ่ะน้ำนี่
จ้าจ้า
เราจ่ายเองโยไม่ต้องจ่าย
คิดน้ำเพิ่มอีกแก้วด้วยนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ้าเขาไม่จ่ายตังค์ก็เขาล้างชามที่นี่ก็ได้นะ
ป้าจ่ายตังค์ยัง
โอ้ยอย่าพูดนะ เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดแล้วพระสงฆ์เขาพูด
เขาจ่ายใครจ่ายมันอยู่เนี่ย ต่างคนต่างจ่ายใครกินใครจ่ายนะป้าจ๋า
ปากอย่างนี้นะ เดี๋ยวกูจะสับเลยคืนนี้พระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลย
ของของของป้าจ๋าเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเหรอร้อยห้าสิบเจ้าของร้านบอกร้อยห้าสิบ
พูดกันอย่างนี้นะไม่สบายใจเลยนะเดี๋ยวกูจะสวดเยอะๆเลยคืนนี้นะพระสงฆ์สับบอกให้สับด้วยนะ
กินของเขาไปแล้วอะ
แล้วป้าจะจ่ายตังค์ไม่จ่ายนะ
อื้อหือ
ของป้าคนเดียวอ่ะ
น้องว่าไงเนี่ย
ไม่ ป้าต้องจ่ายเพราะว่าป้ากินเขาจ่ายกันหมดเลยเนี่ยต่างคนต่างจ่ายหมดเลย
เออ เขาต่างคนต่างจ่ายหมดแล้ว
ป้า
มึงก็อย่านอนบ้านกูนะ
เออ
อ่านอนบ้านใครบ้านมัน
ไปจ่ายไป
เดี๋ยวก็อยู่กันเต็มบ้าน
อ่ะป้าจ่ายจ่ายเว้ย
พักจ่ายเลย นอนบ้านใครบ้านมัน ใครกินใครจ่าย
ไม่เลี้ยงเลยคนนี้เฮียชีวิตเรานะ เป็นคนดีนะพระสงฆ์บอกรัตนาใจะเย็นๆ ผมจะทำมิสาที่วัดแล้วก็จะเทศน์บอกกับพระสงฆ์เลยว่าใครไม่ใช่ยังไงอ่ะ
อ่ะป้าเขาจะเก็บตังค์พี่กี่บาทอ่ะ
สองพันค่ะ
อ่ะสองพันป้า
โว้ย
เอา
ไม่จ่ายเลยนะ
เอาเอ้ย
เอา ไม่ได้นะ
ป้า
ไอ้แม่เย็ดมึงก็ไม่ใช่ชีวิตบ้านกูเลยนะพระสงฆ์บอกกันมานะ คนบ้านตายก็บอกจะแอบยิงกันอะ
ไม่ได้นะสองพันใช่ไหมครับสองพันใช่ไหม
สองพันค่ะ
ป้าจ๋าจ่ายไปสองพัน
มันให้จ่ายทำไมล่ะไอ้เฮียเนี่ย
เอ้า
ป้าแล้วเจ้าของร้านก็จะเก็บตังค์ป้า
เออ ไม่ต้องเก็บนะ เก็บกับเขาแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ของป้าไง
ใครกินใครจ่ายสิ
ใครกินไม่จ่ายป้าอย่ามั่วดิ
มึงก็อย่ามั่วบ้านกูสิ
อย่ามั่วดิป้า
เดี๋ยวชีวิตจริงพระสงฆ์เขาบอกแล้วนะกับตำรวจน่ะ
กินใครกินมันจ่ายใครจ่ายมันป้าจ๋า
กูจะไม่แดกกับมึงอีกเลยในชีวิตเนี่ย
เออก็ครั้งนี้ก็จ่ายเข้าไปที่ที่ที่หลังก็อย่าลงมากินอีก
กูจะบอกพี่ศักนินรัตดาวาสนาดานัยมโนด
ที่หลังป้าจ๋าก็ถ้ากลัวจ่ายป้าจ๋าก็ไม่ต้องมากิน
เดี๋ยวพระสงฆ์บอกสวดให้นะนะรัตนาใจเย็นๆ
อาจ่ายไปสองพันน่ะ
ไอ้ย่า
กูไม่จ่ายคำพูดมึงหรอกนะ
โย เอาตังค์ไหนเอาเอามานี่ก่อนจะห้าหวยไปไปเอามานี่ก่อน
นู่นนะ
ไม่สบายใจเลยนะ
เอาลืมเขารอตังค์อยู่ป้าจ๋าเอ้ย
มึงพูดอย่างนี้นะจริงๆชีวิตจริงกูจะต้องคุยกับตำรวจเยอะเลย
แม่ค้า แม่ค้าป้าก็มีตังค์พันเดียวอ่ะพันเดียวได้ไหม
พันเดียวก็ได้จ้ะ
อ่ะป้าจ๋าให้เขาไปพันหนึ่ง
มันสัญมันสัญญาณปากอย่างนี้อย่าไปฟังมันนะ พี่ชายเราดีๆ ทั้งนั้นเลยชีวิตจริงเราดีๆ
เขาลดให้แล้วป้าจ๋า
มีขาวสอง
เดี๋ยวจะสับเลยนะพระสงฆ์เขาบอกจะทำพิธีที่วัดแล้ว
อะ
เดี๋ยวมาลวกก๋วยเตี๋ยวก็หนูก็ได้คนสวย
กี่บาททั้งหมดกี่บาท
คนสวยเดี๋ยวมาเลือกมาลวกก๋วยเตี๋ยวก็หนูก็ได้ไม่ต้องกลับ
ทั้งหมดกี่บาทพันสองเลยอะพันสองเอาไม่สองร้อย
ช่วยช่วยช่วยเขา
เอาไม่สองร้อย
ให้เขาช่วยลวกก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เหลือเหลือเหลือสองร้อย
เขาเขาลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นนะป้าจ๋า
อ๋อนะ
เขาขายของเป็นบ้านเขาขายของเยอะ
ไอ้ไอ้สัญญาณปาก
ผมไม่เอา
คืนนี้กูจะสับเลยนะ
ผมไม่ให้พระ
ฮะ
เดี๋ยวพี่โนดบังเกิดพี่ศักดินรัตดาวัฒนาดานัยมโนด
ไม่ใช่หรอกประเด็นเหมือนหางานหาการ
เพราะว่าเขาที่บ้านเขาขายของเยอะขายของเต็มบ้านเลยเขาเคยขายของ
ป้าลวกกับหนูก็ได้เนาะอยู่นี่เถอะอยากได้ป้าจังเลยอะ
อ่า
งั้นอยู่ขายก๋วยเตี๋ยวกับเขานะ
คนอื่นก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เอาก็เขาบอกอยู่เนี่ยถ้าไม่ให้ตังค์เขาก็ขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
จากสองพันเขาลดพันหนึ่งนะป้าจ๋า
น้องจ๋า
ขายจ้ะ ต้องขายเพราะป้าไม่จ่ายตังค์เขา
พูดกันอย่างนี้นะเดี๋ยวคืนนี้กูจะสวดและสับ
เอามีขาวสองเล็กสองแต่หมู
เอา
ชิ้นโต
อาจจะไปแล้วเลยป้าจ๋าตังค์จ่ายเข้าไปเขาแค่พันเดียวเอาจะดูให้เขาดูเนี่ยตังค์อ่ะ
กูไม่จ่ายหรอกนะ
ไม่จ่ายได้ยังไง
กูรู้อะไรดี ๆ อยู่ในใจนะ
ป้าจ่ายตังค์เขาจะจะกลับแล้วเร็ว
พี่ก็อย่าพูดสิ
ทำไมอ่ะ
ชีวิตจริงหนูอย่างนี้ เดี๋ยวก็มีพี่โนตพี่ดนัยพี่ศักนินเกิดขึ้นอ่ะ
ไม่ป้าแดกป้าก็ต้องจ่ายดิผมไม่แดกกับป้าด้วยเนี่ย
โอ้ย พูดอย่างนี้นะคืนนี้จะสวดสับเลยนะ
ไปจ่ายตังค์ดิป้าจ่ายตังค์
โอ้ยพูดอย่างนี้ทำไมเดี๋ยวชีวิตจริงนี่กูจะบอกคนแถวนี้หมดเลยถือปืนกันนะเพื่อนพี่โนดน่ะ
ควักยากจังเลยตังค์เนี่ย มีหรือเปล่า ไม่มีก็บอกเขาไปได้คนอื่นให้เขาเออป้าจ๋า
ป้า
ทีหลังเราก็จะไม่กินด้วยแล้วนะพี่
เอาแต่มือนี้ป้าจ่ายก่อนไป
เออไม่ต้องหรอกพี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ป้าเฮ้ยไปกลับกลับ
ไปละ
มาพี่ไปนั่นป้าอยู่พิษณุโลกนะนั่นป้าอยู่ที่นี่นะไป
พูดกันอย่างนี้นะ
นั่นป้าอยู่ที่นี่เนอะผมกลับบ้านก่อน
นี่แหละจะตายเร็วเลยพระสงฆ์บอก
เออไม่ได้ป้าอยู่นี่นะป้า
น้อง อย่าทิ้งเจ๊ไปนะ
เอา
เดี๋ยวนี้
ป้าต้องจ่ายตังค์เขาก่อน
จ่ายตังค์ก่อนป้าจ๋า
ถามเขาว่ากี่บาท
เท่าไหร่เนี่ยถ้วยเดียวนะ
ของป้ากี่บาท
พันหนึ่งค่ะ
โอ้ยพันหนึ่งไม่จ่ายนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูจะสับเลยนะกูสั่งเลย
เอา ก็ก๋วยเตี๋ยวจานละพันป้า
โอ้ยใครบอกจานละพันล่ะ
นี่อ่ะ
บอกเมื่อกี้เนี่ย
กูไม่เคยแดกจานละพัน
เนี่ยกินไปแล้วไง
เดี๋ยวกูจะสวดสับคืนเนี้ยนะ
พลาดกินไปแล้วไงจานละพันเนี่ย
ไอ้เฮีย
ป้าเอาไง ป้าจ่ายตังค์ไปก่อน
น้องเจ๊ไม่สบายใจเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่โนดมา พี่ศักดิ์นินมา
ป้ามาป้าต้องจ่ายตังค์ก่อน
โอ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้นะ
ก็ป้าแดกของเขาไปแล้วอ่ะ
โอ้ยกูทีหลังกูจะไม่มานั่งแดกกับมึงเลย พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
ก็ป้าแดกไปแล้วป้าก็จ่ายตังค์มันจะได้กลับ
นี่แหละพระกำลังสับที่วัดเนี่ย
ป้ามันจะได้กลับบ้านเร็ว จ่ายตังค์ไปก่อน
จ่ายหรอกนะ
เฮ้ย พี่เอาไงเขาไม่จ่ายอ่ะนำไปช่วยล้างถ้วยล้างชามไป
เอาไว้นี่แหละงั้นน่ะเนาะอยู่อยู่พิโลกเนี่ยเนาะ
ป้าป้าแล้วเรากลับ
ไม่อยู่หรอกนะ
เอ้า
เดี๋ยวกูจะสับคืนนี้สวดแล้วจะสับพระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลยนะ บอกรัตนาเป็นคนดี มาโนดเป็นคนดี
มาเฮ้ยป้ากลับกลับกลับ
ไปแล้วป้าจ๋าไปนะไม่จ่ายตังค์ก็อยู่เนี่ยแหละ
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่าป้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 าเรากลับเรากลับเรา
ไม่จ่ายตังค์ก็อยู่เนี่ยแหละ
น้องจ๋า
กลับเรากลับ เรากลับเราจะไม่ต้องน้องจ่ายเลยจ่ายเลย
ป้าจ๋าก็เอาตังค์เขาไปสิพันหนึ่งอ่ะ
มาให้กูจ่ายตั้งพันแล้ว
เอา
จริงนะ เดี๋ยวพี่โนดมา พี่ศักดิ์นินมา
ตัวเองกินเองก็จ่ายอายจ่ายเองสิ
โอ้ ยพูดจากันอย่างนี้นะ
ป้าครับป้ากลับกลับกลับ
ไปละ
ไปเร็วเขาจ่ายไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
อย่าทิ้งเจนะพระรู้นะ
ปะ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 
เดี๋ยวพระก็จะ
อย่าทิ้งเจนะน้องจ๋า
อืม
น้องจ๋าอย่าทิ้งเจนะ เอาเป๋าตังค์ฝาก ไว้ก่อนมาเป๋าตังค์ฝากไว้ก่อน
bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน
ไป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 
bye
น้องจ๋าอย่าทิ้งเจนะ
ขายเลย
เออ พูดดีดีนะ